ภาพที่คุณได้เห็นอยู่ตอนนี้ คือภาพสุดท้ายของเหล่าผู้กล้าหาญที่ได้ช่วยผดุงความยุติธรรมแห่งเมืองตะวันตกแห่งนี้ แต่เดี๋ยวเราจะย้อนให้คุณดูนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไร
หยุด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 มีตังค์เท่าไหร่ใส่ไม้หมด ใส่นี่เลย มีอะไรใส่ไม้หมด
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ใจก็ได้
君の虜になってしまえばきっと。
ยกมือขึ้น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 
จับไอ้ใครแจ้งมาใครแจ้งตำรวจมาฮะ
ยกมือขึ้นวางลง วางมือลง
ใครแจ้งตำรวจมา
วางมือลง วางมือลง นายไปที่เขาจะประวัติคุณมาแล้วคุณมีลูกมีครอบครัวอย่าทำแบบนี้เลย
วางมือลงไม่งั้นไอ้พี่ตาย
ได้ได้ได้ผมวางมือลง
ไม่ผมผมไม่เมียผมไม่ลูกไม่อย่าทำ
ไอ้เด็กเก็บปืนเนี่ย
หยุดอย่าขยับ ไอ้แกทำที่ไหนกับเจรจาเจรจาขอเจรจา มีอะไร
ว่ามา
คุณต้องการอะไร เพื่อปล่อยตัวประกัน
เราต้องการเงินทั้งหมดในธนาคารนี้
มึงก็หยิบไปสิ ผ่านได้ไหมกูเหนื่อยแล้ว ผ่านได้ไหม
เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงทำให้ธนาคารแห่งนี้ได้รับความเสียหายมากกว่าร้อยล้านบาท และที่สำคัญยังไม่สามารถจับกลุ่มกลุ่มโจรที่มาปล้นธนาคารในครั้งนี้ได้ ต่อมาได้มีข่าวลือเรื่องหญิงสาวนิรนาม เธอประกาศตนอย่างชัดเจนว่าเธอต้องการจะมาปล้นธนาคารแห่งนี้เช่นเดียวกัน กับสองโจรที่เคยมาปล้นก่อนหน้านี้
เฮ้ยที่นี่ใครคุมวะ กูเอง ได้ข่าวแน่ ไม่นึกว่าจะเป็นหญิงงามขนาดนี้ ได้ข่าวว่าเองแน่มากเลยวะ ลองมากับข้าสักทีมาก
เหตุการณ์ในครั้งนี้ได้เกิดการปะทะเกิดขึ้น ทำให้นายตำรวจสองคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ก็ยังมีโชคที่เขาทั้งสองคนสามารถรอดมาได้ ส่วนหญิงนิรนามก็ได้ทำการปล้นไป อย่างไม่ใย